นั่งหญิงนั่งหญิงมาสิท้ายวิดีโอนั่งหญิงนั่งหญิงนะนั่งอีกแล้วนั่งหญิงเลยนั่งนั่งนั่งเอาลักลักยาทองอินลักยาทองอินลักลักยาทองอินลักยาเทียมลักยาเทียมไปลักยาเทียมลักยาเทียมลักยาเทียมแล้วลักยาเทียมคุณเดเอ้ยลูกสาวเอานั่งนั่งตรงกลางนั่งตรงกลางนี้นั่งตรงนี้แล้วมานั่งตรงนี้โอ้โหชื่ออะไรนะคะชื่ออะไรคนเนี้ยชื่อดังมี ชื่อน้องมิวแล้วตอนนี้นั่งกับใครอันนี้คนนี้ชื่ออะไรย่าอะไรย่ายขอองชีเออเป็นแม่ของใครแม่แม่ของพ่อเออคนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรยายอะไรยายยายยายชีเป็นแม่ของใครแม่แม่ของพ่อเป็นเปนแม่ของแม่เพราะว่าเพราะว่าเขาสอนมาดังสีเออเขา 这面不好。